บทที่ 23 สระเอะ มีสระเอ สระอ สระอะนะคะ อันนี้เรียกว่าสระเอะ สระเอะเป็นสระเสียงสั้น ถ้าคู่กับสระเสียงยาวก็คือสระเออ สระเออมีสระเอกับสระอเนาะ อันนี้เป็นสระเอะ คำว่าเลอะ คำว่าเจอะ ต่อไปนะคะ มีตัวละครก็คือลุงฉี และป้าแฉะ ลุงฉี ป้าแฉะ ลุงฉี ป้าแฉะ ดูในทุ่งนา ดูในทุ่งนา มีปลาเยอะแยะ มีปลาเยอะแยะ ลุงฉีป้าแฉะ ลุงฉีป้าแฉะ ลงไปไถนา ลงไปไถนา พอแดดอ่อนลง พอแดดอ่อนลง มุ่งตรงกลับมา มุ่งตรงกลับมา ทั้งลุงและป้า ทั้งลุงและป้า ได้ปลาเยอะแยะ ได้ปลาเยอะแยะ ทีนี้อ่านทีเดียวนะคะ อย่างรวดเดียวเลย บทที่ 23 สระเอะ ลุงฉีป้าแฉะ ดูในทุ่งนา มีปลาเยอะแยะ ลุงฉีป้าแฉะ ลงไปไถนา พอแดดอ่อนลง มุ่งตรงกลับมา ทั้งลุงและป้า ได้ปลาเยอะแยะ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าในวรรคเนี่ย ในหนึ่งวรรคเนี่ย จะมี 4 พยางค์ 1 2 3 4 ใน 4 พยางค์เราจะแบ่งอ่านทีละ 2 พยางค์และ 2 พยางค์ เพื่อให้เกิดความคล้องจองและสละสลวยนะคะ ในภาษาเนาะ